จิตอาสาโคราชร่วมกันส่งต่อกำลังใจถึงชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา มีกลุ่มจิตอาสาจากจังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายอภิรักษ์ศรีอัศวิน กว่า ยี่สิบ คนนะคะ ที่ร่วมใจกันมาร่วมกันนำยางรถยนต์ที่ได้มาจากการรับบริจาคกว่า หนึ่งพัน เส้น พร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภค เดินทางนำไปมอบให้กับทหารที่อยู่ประจำแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชา ที่หน่วยเฉพาะกิจสอง กองกำลังสุรนารี ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้นะคะ ทางคณะยังได้เดินทางนำยางรถยนต์ไปมอบให้กับวัดหนองคันนา ตำบลตาเมือง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ในช่วงเวลาเดียวกันด้วย เพื่อใช้เป็นแนวป้องกันให้กับชาวบ้าน เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น โดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหารตามแนวชายแดน และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าที่ทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ